Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกับเจนแล้วก็ Jane Story อีกแล้วนะคะวันที่เจนเนี่ยอยากจะมาเล่าประสบการณ์เรื่องราวที่เจนเคยเจอมาแล้วก็รู้สึกว่ามันมีอะไรดีๆอยู่ในเรื่องราวเหล่านั้นแล้วก็อยากจะมาแบ่งปันให้ทุกๆคนฟังค่ะ วันนึงนะคะเรานั่งรถกลับบ้านกับพี่สาวของเรานั่นแหละแล้วเราก็เปิดเพลงฟังกันในรถเป็นปกติค่ะแล้วเราก็เลยลองถามพี่เราว่าเอ้ยจะฟังเพลงอะไรพี่เราก็เลยบอกว่างั้นขอฟังเพลงลืมไปของพี่แว่นใหญ่แล้วกัน พี่เราบอกว่าฟังแล้วคิดถึงแม่ซึ่งเราอยากจะบอกก่อนว่าแม่ของพี่สาวเราเนี่ยเขาเพิ่งเสียไปได้ไม่นานนี้เองนะคะเราก็เลยรู้สึกว่างั้นเดี๋ยวเราลองตั้งใจฟังเพลงนี้ดูหน่อยแล้วกันแล้วพอตั้งใจฟังอะค่ะมันอินมากๆอินจนร้องไห้เลยแล้วก็รู้สึกว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ดีมากๆเลยเป็นเพลงที่มันมีเนื้อหาอะไรที่ทำให้เราคิดอะไรได้หลายๆอย่างจนร้องไห้เลยค่ะอย่างเจนขอยกท่อนแรกที่เจนฟังแล้วรู้สึกดีมากๆแล้วก็มีความหมายมากๆมาบอกก่อนเลยนะคะนั่นก็คือท่อนที่บอกว่ามีผู้คนมากมายที่ต้องเจอในชีวิต ใส่ใจให้กับเขาแต่ก็ลืมไปอีกนิดว่าฉันหันหลังให้กับใครที่ใกล้ชิดและเขานั้นสำคัญขนาดไหน ที่ฟังเรารู้สึกอินเรารู้สึกชอบเรารู้สึกว่ามันมีความหมายมากๆเลยก็เพราะว่าเหมือนมันตรงกับประสบการณ์ที่เราเคยเป็นเคยเจอมาเมื่อตอนเด็กๆอะค่ะ คือพอสอบติดมหาลัยใช่ไหมคะเราก็ต้องเข้ามาเรียนในกรุงเทพ มาคนเดียวเลย เรามาอยู่ที่กรุงเทพเราจะมีกิจกรรมใหม่ๆเยอะมากเรามีเพื่อนใหม่เยอะมากเรามีสังคมใหม่ๆ เหมือนเราเข้ามาอยู่ที่โลกใบใหม่อะไรเงี้ยค่ะจนเราลืมคนที่ส่งเรามาเรียนไปเลยอะเราลืมที่จะโทรไปหาเขาบอกว่าเรากลับถึงบ้านแล้วนะ เราลืมที่จะ ถามเขาด้วยว่าแม่วันนี้เป็นยังไงบ้างกินข้าวหรือยังเหนื่อยไหม เราลืมจริงๆนะทุกคนตอนนั้นน่ะแล้วเราก็รู้สึกแย่นะพอฟังเพลงนี้แล้วมาย้อนดูตัวเอง บางครั้งแม่โทรมาหาเราอะเราไม่ยอมรับสายแม่ด้วยเพราะว่าเหมือนเราอยู่กับเพื่อนเรายังไม่สะดวกคุยกับแม่ตอนนี้เราก็บอกกับตัวเองว่าแม่เดี๋ยวโทรไปละกันแต่เชื่อไหมว่าเราไม่โทรไปซึ่งพอเรามาคุยกับแม่อีกวันนึงอะไรเงี้ยแม่ก็บอกว่าหายไปไหนอะไรเป็นห่วงแย่มากๆเลยนะคะทุกคนเพราะว่าแบบเราหลงอยู่กับอะไรใหม่ๆมากๆเลย เราให้ความสำคัญกับคนอื่นมากๆเลย ในตอนที่เราสนุก แต่ตอนที่เราเศร้าอ่ะเราเสียใจเราเหนื่อยเราต้องการกำลังใจอ่ะคนแรกที่เราจะโทรไปหาคือแม่คือพ่อคือป้า คนแรกที่ เราจะคิดถึงคือครอบครัวและเราคิดว่าเราพึ่งเขาได้ นั่นแหละเราจะนึกถึงครอบครัวในตอนที่เรา รู้สึกว่าเราแย่ๆแต่ตอนสนุกเราไม่ค่อยนึกถึงเพลงนี้มันก็เลยทำให้เรามองเห็นว่า เราควรเห็นคุณค่าของเวลานะเรา ควรเห็น ความสำคัญกับสิ่งที่เรามีอยู่จริงๆมันเป็นความรักที่ดีจริงๆอย่างพอได้ฟังท่อนนี้อะค่ะเรารู้สึกได้เลยว่าเราดีกับคนรอบข้างมากๆเลยนะ เรา happy เรา enjoy กับคนรอบข้างที่มหาลัยมากๆเลยนะแต่เราลืมคนที่อยู่ข้างๆเราแบบข้างๆเราไปจริงๆอะพอมาในชีวิตทำงานค่ะ มันก็คล้ายๆกันอีกเหมือนเดิมหลายๆคนนะเจนเชื่อว่าหลายๆคนอะวิ่งตามหาความสุข ตามหาความหมายของชีวิตวันที่ชีวิตเราเต็มไปด้วยการแข่งขันน่ะ เราเร่งรีบเพราะเราอยากจะเติบโตเจริญก้าวหน้าเราต้องมีบ้านเราต้องมีรถเราต้องมีเงินเก็บเยอะๆด้วยเราต้องประสบความสำเร็จเราทำเพื่อตัวเองนี่แหละแล้วก็เพื่อคนที่เรารักด้วยซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆและทุกคนก็ควรจะทำใช่ไหมคะแต่บางครั้งเราโฟกัสไปที่เรื่องของการประสบความสำเร็จอะ อย่างเดียวเลยแต่ว่าเราก็ลืมไปด้วยว่า เรามีหลายหน้าที่ในตัวเองอย่างตอนที่เราก้าวขาออกจากบ้านนะคะเราก็ไปรับอีกหน้าที่หนึ่งเนอะนั่นก็คือทำงาน เราก็ไปเป็นอีกคนนึงไปเป็นหัวหน้างานเป็นหัวหน้างานที่มีความน่าเชื่อถือดูดุดูเก่งแต่พอเราก้าวขากลับเข้ามาในบ้านนะคะเราก็มีอีกหลายๆหน้าที่รออยู่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น สามีที่ดีภรรยาที่ดีเป็นพ่อที่อบอุ่นเป็นแม่ที่ทำกับข้าวอร่อยมากหรือว่าก้าวเข้าบ้านไปแล้วก็ไปเป็นลูกที่น่ารัก เรามีหลายๆหน้าที่จริงๆอะค่ะเราไม่จำเป็นต้อง ทำงานให้เก่งอย่างเดียวก็ได้นะ แต่ว่าเราก็ควรจะทำทุกๆหน้าที่ที่เรามีทุกๆบทบาทที่เรา ได้รับอะให้มันดีในรูปแบบที่เราจะสามารถทำได้ อย่างเจนพอมาออฟฟิศก็เป็นพนักงานคนหนึ่งนะคะแต่พอกลับบ้านไปก็อาจจะเป็นเหมือนแม่บ้านคนหนึ่งเพราะว่าอาจจะต้องซักผ้าต้องล้างแก้วต้องล้างจานอะไรเงี้ยหรือบางทีอาจจะต้องทำกับข้าวด้วยในบางครั้งซึ่งเราก็พยายามจะ balance มันให้ดีแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ ได้ทำในทุกๆอย่างแล้วก็ไม่ลืมที่จะ โฟกัสกับคนรอบข้างที่สำคัญกับเราจริงๆแต่ก็ยังพอมีอยู่บ้างค่ะที่บางครั้งก็ลืมเหมือนกันลืมที่จะโทรไปหาป้าเหมือนกัน ลืมที่จะโทรไปหาพ่อแม่เหมือนกันเพราะว่ามีคำนี้เกิดขึ้นบ่อยๆเลยค่ะนั่นก็คือคำว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยโทร เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปหา เชื่อว่ามันเกิดขึ้นกับหลายๆคนที่ฟังอยู่ตอนนี้เหมือนกันแล้วในเพลงนี้มันก็มีอีกท่อนนึงที่ทำให้เจนรู้สึกได้เลยว่าเราจะเดี่ยวต่อไปแบบนี้เรื่อยๆไม่ได้นะนั่นก็คือท่อนที่บอกว่า ลืมไปว่าทุกวันอาจไม่ได้เจอเธอเหมือนเดิมลืมไปว่าชีวิตมันดีแค่ไหนที่ได้พบความรักดีๆของเธอ สะอึกอยู่เหมือนกันนะคะท่อนเนี้ย แล้วก็เลยอยากจะเล่าสิ่งที่เจนเจอมาด้วยเหมือนกันคือวันนึงเราโทรไปหาป้าที่เลี้ยงเรามาตั้งแต่เล็กเลยรักมาก รักกันสุดๆแต่ว่า ป้าค่ะเรียกชื่อเราผิด กลับไปเรียกชื่อหลานอีกคนนึงณตอนนั้นน่ะคือรู้สึกว่าเสียใจมากค่ะแบบน้ำตาไหลออกมาเลย มันเป็นความรู้สึกที่แบบทั้งเสียใจทั้งน้อยใจ ทั้งโทษตัวเองว่าเอ๊ะหรือเราอ่ะไม่ค่อยโทรไปหาเขาไม่ได้ค่อยได้กลับไปหาเขาแล้วก็รู้สึกเลยว่าเอ๊ะหรือป้าไม่รักเราแล้วเพราะว่าเราไม่ค่อยได้กลับไปหาเขาเลย ทำไมป้าหลงลืมเราไปแล้วมันรู้สึกหลายอย่างมากๆเลยค่ะแต่ว่าหลักๆแล้วคือรู้สึกเสียใจมากแล้วก็โทษตัวเองด้วยว่าไม่ค่อยไปหาเขาแล้วก็มาคิดได้ทีมีสติอีกทีนึงก็เนี่ยค่ะวันที่ป้าเรียกชื่อเราผิดไปแล้วอะเวลามันเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวมันเดินไปเรื่อยๆเราอาจจะคิดว่าเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยโทร เพราะว่าเวลามันยังมีอยู่แต่จริงๆแล้วเวลามันก็ อาจจะไม่ได้เหลือเยอะแบบที่เราคิด ก็ได้นะคะหรือมันอาจจะเหลือเยอะมากๆก็ได้เราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ มันทำให้เจนเกิดความคิดนึงหลักๆขึ้นมาได้เลยนะก็คือว่าเรารักท่านเรารักท่านมากเลย เรารู้เขาก็รู้ป้าเราก็รู้เหมือนกันแต่เราคงรักแค่ในใจไม่ได้แล้วอะ นึกออกใช่ไหมคะเราจะไปโทษท่านก็ไม่ได้อะว่าแบบ ท่านอายุเยอะขึ้นแล้วหรือเปล่าเพราะว่ามันก็เป็น ความผิดของเราเองนั่นแหละอันนี้เป็นสิ่งที่เจนคิดนะคะท่านก็อายุมากขึ้นทุกวันเราก็ไม่ค่อยได้ไปหา ถึงแม้ว่าป้าเราจะบอกกับเราบ่อยๆว่า ไม่ต้องมาหรอกขับรถเหนื่อยขับรถไกล เดี๋ยวก็ต้องกลับไปทำงานอีก หรือว่าเวลาที่เราส่งของไปให้ตัวไม่ได้ไปป้าก็จะบอกว่าไม่ต้องส่งของมาเลยเก็บเงินไว้ใช้เปลืองเงินเปล่าๆแต่เชื่อไหมคะว่าเขาจะมีความสุขทุกครั้งเลยที่ได้เจอกับเรา แล้วก็เขาก็ไม่อยากให้เรากลับด้วย ถึงแม้ว่าเขาจะบอกเราบ่อยๆเลยด้วยซ้ำว่ากลับได้แล้วกลับเถอะ มันกลางคืนแล้วขับรถอันตรายแต่ยังไงอะค่ะครอบครัวเราก็เข้าใจพวกเราว่าถึงแม้ว่าเราจะมาทำงานไกล เรามีหน้าที่ของตัวเราเองเรามีอนาคตที่เราต้องสร้างมันขึ้น ไม่ต้องรู้สึกผิดด้วยที่วันนี้เราอยู่ไกลกับท่านเหลือเกินไม่ค่อยได้ไปเจอเพราะว่าจริงๆแล้วพวกเขาก็คงจะดีใจมากๆที่เห็นเรามาทำงาน เห็นเราเติบโตขึ้นเรื่อยๆและเราก็ดูแลตัวเองได้ทุกคนสังเกตไหมคะว่า ยิ่งเราโตขึ้นเรื่อยๆอ่ะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเวลามันเดินเร็วมากๆเลยนะ แป๊บๆเดียวก็แก่ขึ้นอีกปีนึงแล้วอ่ะ แล้วพอเราโตขึ้นโตขึ้นรู้สึกแก่ขึ้นแก่ขึ้นแบบเนี้ย เราจะยิ่งเข้าใจว่าเราไม่สามารถหยุดเวลาได้ เวลามันมีแต่ไปข้างหน้าไปข้างหน้าอย่างเดียวเราก็ควรที่จะใช้มันให้คุ้มค่าที่สุดในแบบที่เรา จะทำได้แต่เจนก็รู้ว่าทุกคนก็คงจัดการกับเวลาในชีวิตตัวเองกันได้อยู่แล้วเพราะว่ากว่าเราจะโตกันมาขนาดนี้เราคงเจออะไรที่มันหนักหน่วงแล้วเราก็เรียนรู้ที่จะ ดูแลตัวเอง ดูแลชีวิตตัวเองคนเราไม่เหมือนกันใช่ไหมคะสำหรับเจนเพลงนี้มันก็เป็นเพลงที่ช่วยเตือนสติให้เจนเหมือนกันว่าเราควรมีสติ อยู่กับปัจจุบันเห็นคุณค่าของเวลาที่มีและสิ่งที่เรามีจริงๆอยู่ณตอนนี้อะค่ะ และใช้ชีวิตให้มัน balance ที่สุด อย่างตอนนี้เมื่อไหร่ที่เจนฟังเพลงนี้เนี่ยสิ่งแรกที่เจนนึกขึ้นมาเลยก็คือที่บ้านครอบครัวแล้วน้ำตาก็จะไหลกับทุกครั้งเลยด้วยถ้าฟังเพลงนี้นะคะแล้วยิ่งไปอ่านคอมเมนต์ใน คลิปวิดีโอเนี่ยก็รู้สึกว่า โอ้มีคนคิดเหมือนเราเยอะมากเหมือนกันนะแล้วก็มีหลายๆคอมเมนต์ที่ซึ้งมากๆเหมือนกันใน MV เพลงนี้นะคะถ้าคุณผู้ฟังคนไหน มีเวลาก็อยากให้ลองไปฟังดูนะคะอย่างเรื่องที่เจนพูดมาทั้งหมดขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะเรื่องราวทั้งหมดที่เจนพูดไป มันก็เป็นแค่ มุมมองหนึ่งความคิดความคิดหนึ่งที่เกิดขึ้นจากเจนเท่านั้น มันอาจจะไม่ถูกต้องยังไงหรือว่าคุณผู้ฟังฟังแล้วรู้สึกไม่ดีเจนต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แต่ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android